คลิปนี้นะคะก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆฝนเพิ่งหยุดตกค่ะทุกคน ลมแรงฝนตกแต่ต้นไม้เราไม่เป็นอะไร กระถางนี้นะคะ ที่เราต้องมาถ่ายภาพให้ทุกคนดูนะคะก่อนหน้านี้นะคะกระถางนี้ก็จะเป็น เขียวๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน แต่เนื่องจากว่าเราใช้วิธี ดูแลกวักมรกตนะคะด้วยการ ตัดก้านที่เป็นก้านเขียวออกไปชำค่ะทุกคน แล้วก็เร่งยอดใหม่นะคะ เร่งยอดใหม่ให้เขาเป็นลักษณะยอดด่าง ถ้าเพื่อนๆปลูกกวักมรกตนะคะ จริงๆกระถางนี้ตั้งใจจะ เป็นกรณีศึกษาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะว่าถ้าเราปลูกกวักมรกต นะคะ ปลูกโดยที่ไม่ได้ดูแล ด้วยการ ตัดต้นที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกเพื่อไปชำเพื่อเร่งต้นใหม่เราก็จะได้ฟอร์มเขียวๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เดิมทีเขาเป็นต้นด่างนะ ด่างแต่ว่าพอมีต้นเขียว ก็ไม่ได้ตัดออกนะคะ ไม่ได้ตัดออกเพราะว่า ปล่อยแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะถ้าธรรมชาติธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ถ้าเราใช้วิธีการ ดูแลด้วยการเช็คนะคะว่าถ้ามีต้นสีเขียวแบบ ด่างหลุดแต่เขามีเชื้อเขียวเนี่ยให้เราตัดออกแล้วก็ไปชำเราก็จะได้ต้นใหม่หรือว่ายอดใหม่ที่เป็นด่าง หรือต้นที่อยู่ในขูดของต้นแม่นะคะเขาก็จะขึ้นมาลักษณะด่างแต่ถ้าเราเลี้ยงต้นเขียวๆเขาก็จะขึ้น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 มาแบบนี้ค่ะทุกคน พอเราเห็นฟอร์มแบบนี้เราก็จะตกใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเขียวเยอะกว่าด่าง ดังนั้นวิธีการรักษาต้นฟอร์มกวักมรกตด่างให้สวยๆก็ต้อง พยายามเช็คก้านเขียวถ้าก้านเขียวโผล่ขึ้นมา และเราสามารถที่จะเอาเขาเนี่ยไปชำน้ำชำดินได้เราก็ต้องตัดออกไปนะคะเพื่อที่จะให้มียอดใหม่ที่เป็นยอดด่างขึ้นมาส่วนต้นที่เป็นต้นเขียวเนี่ยพอเราไปชำน้ำ เราก็เอามาชำดินนะคะเขาก็จะมีลูกให้เราซึ่งลูกของเขานะคะก็มีโอกาสด่าง แต่ถ้าเราปล่อยแบบเนี้ยปล่อยแบบนี้เลย ไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น นี่คือการปลูกแค่ก้านเดียวนะคะ ปลูกแค่ก้านเดียว ก็จะได้ฟอร์มแบบนี้ค่ะ ฟอร์มแบบธรรมชาติ ไม่มีการตัดเลย ปล่อยแบบนี้เลยปล่อยแบบว่าคนมีเยอะอะคนมีกวักมรกตเยอะ อยากเกิดแบบไหนก็เกิด แล้วแต่คุณจะเกิด เราก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ดังนั้นต้นนี้จริงๆแล้วทีแรกเนี่ยตั้งใจจะทำเป็น กรณีศึกษาให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการ ทำฟอร์มกอให้สวยๆแต่เนื่องจากว่าเพื่อนของเราสนใจ จำนวนมากเลยค่ะ ดังนั้นกอนี้ เดี๋ยวนะ <laughs> ๆ เกือบนั่งทับต้นไม้เพื่อนนะเนี่ย เพื่อนสั่งซื้อกวักมรกตแคะไทย ถือมาด้วยค่ะทุกคน ไปแกะออกจากต้นแม่ สวยๆให้เพื่อน ต้นนี้นะคะ เราก็จะทำการ แยกขยาย แต่เนื่องจากต้นนี้นะคะ ช่วงเย็นเนี่ยฝนตกหนัก ถ้าเรา มาตัด ในช่วงที่มีลักษณะความชื้นนะคะ แบบนี้คือมีความชื้น เปียกทั้งต้นทั้งโคนทั้งรากทั้งใบ แบบนี้เราจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่าโอกาสที่น้ำเนี่ย จากต้นจากใบซึมเข้าแผลสดๆที่เราตัดเนี่ยก็อาจจะเกิดให้โอกาสที่จะ เกิดแผลเน่าหรือว่า รากเน่านะคะ ก็ค่อนข้างสูง ดังนั้นต้นนี้เราจะไม่ตัดคืนนี้นะคะ เราจะรออีกประมาณวัน2วันก่อน ให้ใบแห้งๆ โคนแห้งๆก่อนเราถึงจะตัดนะ ไอ้นี่เปียกนะเนี่ยทุกคนดู อันนี้จะถอน เอาไปพักไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ รอให้ ใบแห้งก่อน ที่แรกว่าจะไม่แยกนะ แต่พอนึกได้ว่ามีเพื่อน รอเยอะ เพื่อนอยากจะเอาไปปลูก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่หัดปลูกค่ะทุกคน เราก็เลยต้อง ยอมสละต้นแม่ต้นนี้นะ ดังนั้นเพื่อนๆที่สนใจฟอร์มกอในต้นนี้ ไม่ใช่ฟอร์มกอสิ ต้องการต้นแยกจากกอนี้ นะคะ ก็น่าจะประมาณ1วันถึง2วันนะ เดี๋ยวกิกกี้จะเอาเข้าร่มก่อน เอาเข้าร่มก่อน ติดตามไว้เลยนะ กดกระดิ่งติดตามไว้เลย รออยู่นี่ก่อนนะจ๊ะ รอให้ต้นแห้งก่อน เราถึงจะแยกได้นะ เพื่อความชัวร์ มาเอากวักมรกต แคะให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวลืม เพื่อนบอกว่าเข้ากะดึกค่ะทุกคน เพื่อนอยากได้ต้นนี้ เราทนุถนอมมากเลยนะเนี่ย สวยจัง ใครยังไม่เคยปลูกกวักมรกตแคะนะคะ ลองมาปลูกนะ ลองเอามาปลูก หามาปลูก น่ารักมากเลย ตะมุตะมิ น่ารัก เดี๋ยวจะลืมปลูกดีๆกัน เดี๋ยวฝุ่นมาพายุมากระเด็นตกน้ำ คุณจิตรดาสนใจกวักมรกตแคะสายพันธุ์ไทย ต้นที่1เดี๋ยวขอเช็คต้นไม้ให้เพื่อนก่อนนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะคุณศักกลินทักมาช้านิดนึงค่ะคุณ จิรดาทักหาก่อนนะคะรับต้นนี้ไปก่อน เดี๋ยวกิกกี้จะหาต้นใหม่ให้นะคุณศักกลินนะ เดี๋ยวให้คุณ จิรดาก่อนเพราะว่าคุณจิรดาทักหาก่อนนะคะ ต้นนี้ต้นที่2และต้นนี้ค่ะ1หน่อใช่ไหม2หน่อ3หน่อ ต้นนี้นะคะคุณจิตรดา เฮ้ยไม่ใช่ ต้นนี้คุณศักกลิน ต้นของคุณจิตรดาคือต้นนี้ สลับกันและงานยุ่งเลยนะเนี่ย งานเข้าเลยนะ ต้นนี้นะคะเป็นต้น ที่คุณจิตรดานะคะ สั่งซื้อ ต้นนี้ขายในราคา650 บาทนะคะ คุณจิตรดารับเรียบร้อย ทั้งหมด3ต้นสับสน3ต้นนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ3ต้นนี้นะคะ1 2แล้วก็3นะ ส่งไปที่ กรุงเทพมหานครนะ ให้กับ คุณจิตรดา ส่วนคุณศักกลินนะคะ อยากได้450น่าจะเป็นต้นนี้นะ1หน่อ2หน่อ3หน่อ มี2ก้านนะคะ คุณศักกลินสามารถเอาไปแยกชำได้เลยนะคะ ก้านนี้ใช่ไหม แต่กิกกี้จะหาให้นะคะอีกก้านหนึ่ง ก้านนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนจองแล้ว <laughs> ต้องเอามีดออก เดี๋ยวจะเผลอไปตัด อันนี้เพื่อนที่จังหวัดพิจิตรนะคะ เพื่อนจองแล้วต้นโตแล้วนะอัปเดตให้ดู ถ้าเพื่อนไม่จองกิกกี้ก็จะเฉือนก้านนี้นะคะขายให้เพื่อนแต่เนื่องจากว่าเพื่อนเราจองแล้วนะ กลุ่มนี้ก็จองแล้วแช่น้ำให้ กำลังแช่น้ำ แช่แบบนี้เลยค่ะ แช่แบบนี้เลย จริงๆอยากให้ต้นนี้นะคะ คุณสักกลิน แต่เนื่องจากว่า ฝนตก เขาชื้นหมายถึงว่าต้นเขายังแฉะนะคะทุกคน ยัง มีน้ำแฉะ ตรงโคนต้นก็ น้ำเพิ่ง ซึมเข้าไป ที่บริเวณรากแล้วก็โคนต้นนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้โอกาสเน่าสูงมากเลยนะ ต้องรอให้ต้นแห้งก่อน คุณสักกริน ต้นนี้ได้ไหมคะ จะแกะออกจากต้นแม่เลย ต้นนี้ได้ไหมคะ คุณสักกริน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อุ๊ย 19 ใบคือดีแท้ คุณสักกลินเอาไหมต้นนี้ 19 ใบอะ หายากนะ <laughs> หายากอีกแล้วใช่ไหม เห็นนับกอไหนก็มี 19 อยู่นะ <laughs> อยากให้ต้นนี้แหละ แต่ว่าเพื่อนยังไม่รับเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน 2 4 6 8 10 อันนี้ไม่ถึงหรอก เพราะว่าใบเขาห่าง เดี๋ยวจะลองแกะดูแล้วกันนะ อีกต้นหนึ่ง เผื่อคุณสักกลินชอบ เดี๋ยวขอตัดไปเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ สำหรับกอนี้ที่จะแยกในคืนนี้นะ ที่ต้องแยกในคืนนี้เพราะว่า กลุ่มที่เราแยกเมื่อคืนเนี่ย ขายหมดแล้วนะคะ ขายหมดเกลี้ยงแล้ว เพื่อนรับไปหมดแล้วค่ะ ดังนั้นก็ต้องมา รื้อ แยก ต้นนี้ให้เพื่อน รอชมในคลิปต่อไปนะคะ